มันขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรอยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่าเราสลัดเจ้ากรรมนายเวรออกไปทั้งหมดเลยแม้แต่ รหัสกรรมที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นคือเจ้ากรรมนายเวรของเรานะเราทิ้งเขาแบบไม่ใยดีเลยเราก็ต้องให้บุญเขาไปด้วยนะครับให้เขาลดละในสิ่งต่างๆกับเรานั่นแหละครับเราก็ต้อง พยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้เขานะครับทำบุญให้ก็ ให้เบอร์โทรศัพท์เลยทั้งเบอร์ใหม่และเบอร์เก่าให้เลยเอ่ยเบอร์นะครับ089อะไรก็ว่าไป ให้ไปเลยนะครับเวลากรวดน้ำนะให้เขาแบบนั้นเลยนะอาจารย์ก็ให้ทุกวันนี้อาจารย์ก็ให้ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เขานะครับส่วนเราเชื่อในเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าเราไปศึกษาเรื่องศาสตร์ตัวเลขมาอาจารย์ก็เลยรู้ว่าอ๋อเรื่องศาสตร์ตัวเลขมันมีอยู่จริงนะครับแล้วก็มันเป็นพลังงานจริงๆเขาช่วยเราได้จริงๆนะเพราะว่ามันมีหลายๆคนที่เปลี่ยนเบอร์มงคลไปใช้แล้วชีวิตเขาปังปังปังนะครับเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยกันเยอะแยะมากมายหลายคน นะครับส่วนพวกเราเนี่ย ก็อย่างว่านะครับเนาะเรื่อง บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เชื่อกันก็ไม่เป็นไรครับทุกสิ่งทุกอย่างมันพิสูจน์ได้หมดแหละ มันพิสูจน์ได้นะครับแต่ว่าการที่เราจะพิสูจน์เราก็ต้องหาคนที่พิสูจน์แบบ ที่เขารู้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าจะพิสูจน์เรื่ององค์เทพเทวดาเรื่องดวงวิญญาณนี่ต้องให้นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยมาพิสูจน์เรื่องพวกนี้มันพิสูจน์ไม่ได้หรอก ต้องให้คนที่ได้ฌานสี่มีอภิญญาญาณ ท่านถึงจะพิสูจน์ในเรื่องพวกนี้ได้นะเราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ ในสิ่งที่อาจารย์ทำก็ คนเชื่อก็คนไม่เชื่อก็มีนะครับเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่เหตุและผลของแต่ละคน อาจารย์ทำอยู่เนี่ย อาจารย์รู้ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่มันคือสิ่งที่ถูกต้อง นะอาจารย์มาทำในส่วนนี้ก็เพราะอยากจะให้พี่น้องได้มาเปิดดวงเปิดทางเบิกทรัพย์เปิดโชคถอนคำสาปแช่งถอนคำสาบานแก้บนบานศาลเก่าที่เราทำแล้วไม่ได้ไปแก้นะครับไม่ได้เอาให้อะไรให้ท่านก็ผ่านมาทางนี้ได้เลยนะครับอาจารย์ก็ จะอ้อนวอนขอความเมตตากับองค์เทพเทวดาให้ท่านทำในเรื่องนี้ให้เนาะนะครับ ส่วนพี่น้อง ที่ทำวันนี้แล้วอาทิตย์หน้าทำอีกได้ไหมทำได้ครับทำได้ทุกวันศุกร์เลย ทำได้ตลอด ทุกอาทิตย์เลยนะอาจารย์จะทำทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งทำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะมาช่วยให้พี่น้องได้เปิดทางเปิดทางเปิดดวงนี่แหละนะครับมันจะได้แบบ ชีวิตมันจะได้ดีขึ้นซะบ้างเนาะครับเนาะเพราะบางสิ่งบางอย่าง เรา ทำไม่ได้เราก็ต้องพึ่งพาองค์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะพึ่งพาท่านอันไหนก็พึ่งพาได้เราก็พึ่งพายิ่งท่านมาช่วยพี่น้องลูกหลานแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะมาให้ท่านช่วยเหลือเราไหม นะสิ่งที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยท่านก็มาช่วยอาจารย์จริงๆนะครับอาจารย์ก็ต้อง ขอความเมตตากับท่านนั่นแหละให้มาทำพิธีเปิดดวงเปิดทางเบิกทรัพย์เปิดโชคให้พี่น้องเรา นะครับเนาะ ฝากพี่น้องนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เคยทำแท้งหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำแท้ง หรือลูกหลุดก็ตามแต่นะครับ อาทิตย์หน้านะครับ เราก็จะไปทำพิธี ส่งดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งนะครับ ใครที่อยากจะร่วมในพิธีกรรม ก็ทัก inbox มาพูดคุยรายละเอียดได้เลยนะ ทาง ของหมอน้ำทางแอปแดงนะครับ ก็ทักมาทางแอปฟ้าได้เลยนะครับ ชื่อเดียวกันครับ หมอน้ำทูตสามโลก ก็ search ดูในทางแอปฟ้าได้เลยนะ ก็นั่นแหละครับ อาจารย์ก็ มาเป็นสะพานบุญให้นะครับ มาทำพิธีส่งดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งไปเกิดให้นะครับ นี่เป็นสะพานบุญนะ เราก็มาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับ สิ่งที่อาจารย์ทำอยู่อาจารย์ก็พูดอยู่เสมอนะครับ ว่าอาจารย์มาช่วยนะ ส่วนพี่น้องจะให้อาจารย์ช่วยไหมให้องค์เทพเทวดาท่านช่วยไหมก็ อยู่ที่พี่น้องแล้วนะครับเนาะส่วนอาจารย์ก็มาทำหน้าที่ในส่วนนี้ นะใครที่อยากจะลอยกรรมล่ะนะครับ ใครที่อยากจะลอยกรรมนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ อาจารย์ก็จะไปทำพิธีลอยกรรม เป็นอาทิตย์หน้าเหมือนกันมั้งเดี๋ยวหาวันก่อน นะครับลอยกรรมเป็นการตัดกรรมหนักในอดีตชาติให้เบาบางลงนะ โดยที่องค์ปู่ศรีสุโธท่านจะไปช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้ากรรมนายเวรให้นะครับ เพื่อตัดกรรมหนักให้เบาบางลง นะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างเรามีกรรมหนักนี่มันจะติดขัดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ องค์เทพเทวดาท่านเวลาขอท่านท่านก็ให้ไม่ได้ เพราะอะไรถึงท่านถึงให้ไม่ได้ ก็เพราะว่า มันติดกรรมหนักไง ติดกรรมหนักเจ้ากรรมนายเวรเมื่อใครก็ตามแต่ที่มีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาจะบดบังทุกอย่าง